หรือว่าจะเข้าไปที่บ้านก็ได้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายวรพงษ์มันมือเสือนะครับ
อ่าโหลดนะฮะอ่า
ศึกษาอยู่ชั้นปวส
มา
สองทับแปดสองนะครับ
ผมจะเอาเป็น background แล้วกันเนาะ
วันนี้จะมาสอนการใช้ App
มันก็จะทำการ
Beetalk กันนะครับ
ตรงอ่ามันจะส่งเข้ามาในแอปนี้นะฮะ
เอ่อหน้านี้จะเริ่มจากการใช้ดูรอบๆครับ
ก็รอมันโหลด
เอาไว้ดูว่า
พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ
มีกี่คน
มันก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์แบบนี้
ไกลกี่กิโล
นั่นแหละก็คือเสร็จแล้วนะครับ
เมตร กี่นาทีได้นะครับ
สำหรับวิธีการขั้นตอน วิธีการซาวก็มีประมาณนี้เลยนะฮะ
เราสามารถเลือกอายุเพศได้
ก็สำหรับเกมนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะถ้า
อันนี้นะครับจะเป็นเลือกอายุเพศได้เพื่อจะค้นหาเพื่อคนที่จะเข้ามาคุยกับเรานะครับ
ใครไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์ ที่ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตอบแล้วกันนะ
หน้าต่อไป
อ่ะสำหรับคลิปนี้
จะเป็นการแชทนะครับ ว่าคุยกัน คุยกับใครบ้างนะครับ นี่ เราสามารถ เปลี่ยนเป็นโหมด
มีไอคอนแอปนะครับ
กระซิบได้นะครับ
แอปเป็นรูปตัว Android
สมมุติว่าเราเข้าไปที่แชท
แล้วก็
เราจะกระซิบกับเพื่อน เนี่ยครับ จากหมวดอันนี้เป็นหมวดธรรมดา
จากนั้นวันนี้ ก็จะมาสอน
เราสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดกระซิบได้นะครับแค่สไลด์
เอา
ผ่านมาแล้วก็
แอปนะครับที่อวตารนะครับไปใส่ใน Mega นะครับเราต้อง
สมมุติเราจะส่ง เราก็ส่งไปอย่างนี้ครับ
โหลด Mega มา
พอเพื่อนเพื่อนเรามาอ่าน
ย้ายแอปไม่เป็น
มันจะหายไปนะครับ สติกเกอร์ภายใน
ก็จะมา ขั้นแรก
กี่วินาทีก็ได้ ถ้าตั้งเราตั้งไว้ สิบห้า วิก็ได้ครับ สูงสุดถึง สิบห้า วินะครับ
หาโหลดได้ครับทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ
ก็จะมีเวลากำหนด ได้ สิบห้า วิ ต่อไปเรามาดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆ
อ่านะฮะจะขึ้นมาที่หน้าแรกของมันนะครับ
นะครับ
จะมีไอคอนแอปนะครับมอง
นี่
นะครับ
อันนี้จะเป็นหน้าเพื่อนเพื่อน
เป็นรูปตัว สีเขียวๆ
อันนี้จะเป็นคำขอจากคนที่ขอเรามานะครับ ขอเป็นเพื่อนเรามา อันนี้ก็แนะนำเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆที่อยู่ในมือถืออะไรอะครับ
แล้วก็จะมีแอป ให้เรามาเลือก
นี่จะเป็นสาธารณะนะครับ ในของเป็นแอป
ให้เราเลือกแอปที่เราอยากจะย้ายไปนะครับ
ที่ ทาง
นี่ครับเช่นแอปนี้นะครับ
ทางแอปเขาให้มานะครับ
แล้วจะมีแอป
ขับ ขับนี้ก็เป็น ขับที่เราสามารถ เป็น
การดาวน์โหลด
กลุ่มเพื่อนนะครับ ที่เหมือนเราเข้าไปคุยกันได้นะครับ เหมือนในไลน์อะครับ อ่า
ด้วยนะครับ
อืม
ผมจะมาสอน การดาวน์โหลด
ต่อไปนะครับ
เมกา
เรามาดูที่หน้าสำรวจนะครับ เข้าไปที่บอร์ดจะมีเพื่อน โพสต์ จะมีเพื่อนโพสต์เหมือน Facebook นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นอย่างนี้ อืม ต่อไปจะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ เปลี่ยนรูปได้ สมมุตินี่ครับ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับ อืม สามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับ นี่เราก็คลิกเข้าไปเปลี่ยนชื่อได้ครับผม เราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ของเราได้ให้กับเพื่อนๆที่จะแอดเรามานะครับ อืม ต่อไปก็มีการตั้งค่าครับ
ถ้านี้ก็จะมา
ส่วนมากตั้งค่าก็จะไม่มีอะไร
ฟังก์ชันที่
สำคัญมากเท่าไหร่นะครับ
ชันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับผมนะครับประมาณสองนาทีนะครับผมก็ได้มา
มีคำอธิบายให้อยู่แล้วครับ ต่อไปเราก็มาดู
จากทดลองใช้นะครับก็เลยทำมา
อืมครับ เนี่ย สมมติว่ามีโหมดเกมนะครับ เราก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ขอจบ การแนะนำ App Beetalk แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ